เราจะเดินหน้าเข้าหากำแพงนะ เราจะกะระยะยังไงให้มันพอดีนะครับ มาดูตัวอย่างครับผม เบื้องต้นนะครับเราชะลอนะครับแล้วเราจะมองลอดใต้กระจกนะครับเราจะมองลอดใต้กระจกเราจะเห็นนะครับ ช่องถ้ามีเส้นเราก็ใช้เส้นเหลืองนะครับเป็นตัวยึด นะครับเขาเรียกว่าจุดมาร์กนั่นเอง ตอนนี้หนูเห็นยัง เห็นแล้วเนาะนะครับเห็นแล้วรู้สึกว่าเราเห็นแล้วเป็นไง มันห่างเกินไปไหม
ห่าง
อ่านะมันห่างเกินไปแล้วก็ค่อยๆขยับไปอีก โอเค นะครับแล้วคราวนี้มองใหม่นะครับ มองจุดนะครับ เห็นตรงไหนของเส้นเหลืองนะครับอันเนี้ย ขอบบนหรือขอบล่างของเส้นเหลือง
ขอบบน
ขอบบน นะครับครับเวลาเรามองลอดใต้กระจกไปปุ๊บนะครับเราจะกะระยะจากตรงนี้เลยนะครับจุดที่เป็นมุมตรงนี้ นะครับลอดมองลอดใต้กระจกมาเป็นมุมนะครับ เราไล่ขึ้นมาปุ๊บอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณหนึ่งศอกนั่นแสดงว่าหน้ารถของเราห่างจากกำแพงหนึ่งศอกหรือหนึ่งฟุตนั่นเองนะครับนี่คือจุดที่เป็นจุดปลอดภัย